พี่จูเอ้ยเดี๋ยวก็ไม้ทิ่ม นุ่นเล่นอะไรเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้
ได้ยินอยู่อ่ะ
ยายปวดหัวแน่ๆวันนี้ พ่อจ๋าเรามาถ่ายกันอีกเร็ว อันนี้โอ๊ย ระเบิดระเบิดพี่จูพี่จูระเบิดยิ้มยิ้มด้วยยิ้มนี่ ถ่ายรูปครอบ หนาวเล่นอะไรลูก สวัสดีค่ะ พบกับ ช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ ก่อนไปชมความน่ารักก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆมาเดินเล่นข้างล่างค่ะแม่ผ่อนคลายเดินเล่นผ่อนคลายข้างล่างมาอาบน้ำด้วย เดินออกกำลังกายก่อน ก่อนจะอาบน้ำเดินบนต้นไม้3 รอบก่อน เด็กๆถูขัดตัวนะคะแม่ขัดตัว ขัดผิว หนาวก็ขัดนะคะดู ขัดผิวก่อน อ่ะขัดเข้าไปลูก งวดนี้ตัวไหนบอกแม่ๆด้วยขัดเข้าไปเออนั่นแหละ ขัดเข้าไปจนต้นไม้มันเงาวับๆแล้วเนี่ย นี่นะคะ ดู แม่มีนาก็ขัดนะคะ ถูตัว หนาวทำอะไรลูก ต้นหนาวขัดตัวมาลูกอ่ะขัดก้นขัดก้นน้อยๆด้วยนี่โอ้ยขัดก้น ละขัดก้นมาลูก ละอย่า โอ้แอบถ่ายไม่ได้เลย พระเอกนี่ ไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้ว ขัดก้นก่อนขัดก้นก่อน อ่ะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะพี่จูเนี่ยถูจ้าด้วย ทางนู้นวิ่งไปหายาย แม่หายวะหนาว วิ่งไปหายาย อ้าวแม่หาย แม่หนาวอยู่ไหนลูก โอ้ยนู่นแม่อยู่นู่น แม่อยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถอยถอยไปดูถอย
ยายปวดหัวแน่ๆวันนี้
ยืนจากล้มลุกขึ้นไม่ได้ ดูแต่ ปัดปัดปัดตุ้มจิ้มเลย นะ ยังก็ ตาเนี่ยได้เรื่องไปทั้งเพียงเอ้ย เออ เออ เอ้ย เออ กินดีดี เออ นี่มาเลย แต่ยินอยู่อ่ะ มันต้องแรงคุณกระบุงอยู่ถึงเนี่ย แต่ว่า ฮะ ใจอยู่อ่ะ ใจบ้างละ ฮะ อาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวก็เรียนตัวไป เดี๋ยวจะให้อยู่นี่หนึ่งโอเคไหม ฮะ โอเคไหม
<laughs> อะไรของหนูลูก ท่าอะไรเนี่ย
ยังอีก
กบภูเขา กบอบอบกบอบอบนุ่นก็ลูกกบอันนี้พี่กบอันนั้นน้องกบนะคะแม่
เดี๋ยวไปหุ่นนะ เย็น
นุ่นแม่มีนามุดอยู่ตรงนู้นนะคะแม่โอ้ พี่จูลูกระเบิดหนาวหนาวลูกระเบิดหนาวหนาวระเบิดพี่จู ระเบิดระเบิดพี่จูพี่จูระเบิดออกแล้ว โอ้ย ดีนะไม่โดนระเบิด
ลงมาลงมาลงไป
อ่ะนั่งลงถ่ายรูปช่วยๆกับพ่อจ๋าเร็ว
ลงไปนั่งลง
เออเก่งมากอ่ะยิ้มยิ้มด้วยยิ้มนี่ ถ่ายรูปครอบครัวแล้วพ่อจ๋าหนาวยิ้มลูกหนาว
โอ้ยยิ้มเลยนี่ครับ
หนาวคนเขาจะถ่ายรูปลูกอ่ะยิ้ม ยิ้มช่วยๆนี่ยิ้มพี่จูยิ้ม
เอา
หนาวยิ้มหนาว
ไปดูเอาดู
พี่จูหันซ้ายหันขวาเลย
โอ้
อะไรเนี่ยจะถ่ายรูปครอบครัวสักทีดิ เอา เหยียบขาน้องลูก
บายเบิ้งพุ่งเจ้าของแน่
โอ้ยสนนะคะแม่ความสนยกให้ที่หนึ่งเลยสองพี่น้องคู่เสพ อ่ะยิ้มพ่อจ๋าพ่อจ๋าเรามาถ่ายกันอีกเร็ว อ่ะยิ้มโอ้ย จะได้ถ่ายไหมเนี่ย
Hello, you stop please. Hello, hello. You stop, stop now, okay?
ดู
You stop.
จะได้ถ่ายไหมวันนี้ ฮะลูกไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนลูกหนุนแม่นาอยู่บนนู้นนะคะแม่ปล่อยกินหญ้าอาหนาวจะถ่ายแล้วโอ๊ย หนุนวิ่งไปอีก ไปหาพี่จู
โอ้ย ไม่ได้แล้วมันเอา
พี่จูเอ้ยเดี๋ยวก็ไม้ทิ่ม หนุนเล่นอะไรเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้ หนาวมาช่วยพี่จูแล้วหนาว แม่วาดูแม่วายืน แม่วาชิวไปอีก
แม่ดาว ดาวเลย ไปเลย
ทางนี้แม่มีนา แม่มีนาทำอะไรแม่มีนาเล็มกินใบไผ่นะคะ เล็มกินใบไผ่อยู่ข้างบน ดูสองพี่น้องคู่แสบ สองพี่น้องคู่แสบ อะไรอยู่บนหัวนั่น
แต่งหน้าแต่งตัว
แต่งเนื้อแต่งตัว
มา